อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำโพยค่ะ
ฮะ
ทำโพย
โพยอะไร
โพยหวยเฮ้ย โพยจับฉลาก
ต้องเขียนโพยเลยเหรอ
เออ
ถ้าได้ของแฟนเจ้าของทำไง
ต้องจับใหม่
ก็จับใหม่ฮะจับใหม่
มาอะไร
น้อย
น้อย
ไอ้น้อยอ่ะ
ไอ้ไอ้น้อย
น้อยไหน
น้อย
น้อยนะ
คืนนี้ได้คืนนี้ได้ใช้อ่ะกลับไปได้ใช้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกหน้าพี่
อะไร
กระจกฝ้าแน่เลย จะใส่ยังไงอะ
วันใหม่ต้องใส่แล้วคืนนี้วันใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
ตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือน จะรั้นเท่าไหร่จะให้เหนื่อยเองน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
เอาไปดิ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำโพยค่ะ
ฮะ
ทำโพย
โพยอะไร
โพยหวยเฮ้ย โพยจับฉลาก
ต้องเขียนโพยเลยเหรอ
เออ
โพยจะเป็นยังไงโพยเรา
ชื่อผลไม้
อ๋อจะไม่เขียนเบอร์ใช่ไหม
ฮะ
จะไม่เขียนเป็นเบอร์ใช่ไหม
เบอร์ค่ะ
จะเขียนเป็นชื่อผลไม้แทนใช่ไหม
ใช่
เช่นอย่างนี้นะครับผมเราจะเขียนเป็นชื่อผลไม้แทนนะแทนเบอร์นะครับผม
ตามไม่กินไม่กินไง
มีตะขบนะ
ใช่
มังคุด แล้วก็น้อยหน่านะครับผมแล้วก็จะแทนเป็นฉลากของแต่ละกล่องของขวัญแทนนะครับผมนี่
นี่นะคะมีการฆาตกรรมชำแหละกันนะคะอ๋อ เออทำดีว่ะ อันนี้นะทุกคนเป็นโอมากาเสะอีสานนะคะ
นี่น้องกำลังกินนะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มอสกินอะไรอ่ะ
อือหือเป็นไง สุดยอดเลยอ่ะ
อะไรล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะโอมากาเสะอีสาน ดิบ
ๆเป็นคำนะคะ
เรียกว่าซอยจุ
อันนี้เชฟทำให้ถึงโต๊ะเลยคือแบบหั่นจากเคียงกินจากเคียงเลย
พร้อมเสิร์ฟอันนี้คือดีวัว
ผ้าคีริ้วให้มันขม
ปกติผมไม่ค่อยกินเนื้อต้องบอกก่อน นี่ปกติไม่กินจริง
เอาดิ
มับ
ปั๊บ
เป็นไง แอมด้วย
แอมแอมจะหอม
เป็นไง
ไงอันนี้โอ้โห
บอก
กระดกบอกตามตามอีกฝั่ง มันไม่ไอ้น้ำโออิชิอีกฝั่งนึงน้ำโออิชิอีกฝั่งนึงนะฮะ
ต้องมีกันแบบแท็ก
จริงๆมันล้างมันจะล้างคอ
ฮึบ
ขึ้นเป็นไงโล่งว้าวนี่แหละสูตรเขาอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
เฮ้ยให้วันใหม่มาเป่าด้วยสิ
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday อีกรอบนึง Happy
birthday to you
ขอบคุณครับ
ให้น้องเป่า
ขอให้พี่มอส
เนี่ยวันใหม่มาด้วยคนวันใหม่เลย
ขอให้ มีความสุขมาก
มีของวันใหม่ด้วย
มีของเต้ยกับวันใหม่ด้วย
พร้อมกันเลย
ย้อนหลังด้วย
อ่ะพี่มอสเป่าเค้ก
ขอให้จานป๊อปมีความสุขมากๆนะครับ
ไม่ใช่ผิดคน
เฮ้ยพร้อมกันเลย
โอ้ยจะจะไม่แล้ว
ขอมีความสุขมากๆเฮงๆปัง
ปัง
สาธุ
รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับผมครับ
ฮิวฮิว
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับโดนแล้วเต้ย
อ่ะรับด้วยรับด้วย
อ้าว
โดนปั่นไอ้เหี้ยสวยเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทำท่าว่าได้ถูกเวลาครับ
ตอนนี้ได้เวลาจับฉลาก
พี่พี่ฉลากฟังรักให้สดชื่น
ให้มั่วหมด
เพลงอะไรวะ
ไปตรงนู้นดิ แล้วมายืนอะไรล่ะ ต้องมีท่าเต้นด้วยดิ
เออท่าเต้นด้วย
เออถ้าจับฉลากไม่มีเลย
ไม่มีดนตรีเล่นไม่ได้หรอ
เออ ไม่มีดนตรีอ่ะ
เออเล่นไม่เป็นเล่นเป็นแต่หมอลำเปิดเลยปะ
เออ
โชว์กล้องนี้ด้วยนะเนี่ย
ขึ้นไปลุ้นขึ้นไปนะครับ หมายเลขแรก
ไม่ได้ของสมใจอยากเฮียแล้ว
สมใจอยากมามอบครับสมใจอยากมามอบหน่อยสมใจอยากมามอบหน่อย
สมใจอยาก
ขอบอกเลยนะครับว่าคือคุ้ม
เดี๋ยวผมสมใจอยากกล่องไหน
ได้ใช้ทุกอย่างแน่นอน
คุ้มในราคา
ในราคาประมาณ หกร้อย บาทใช่ไหม
โอ้
เจ็ดร้อย บาทใช่
ต้องแกะเลย แกะทันที
คือกระดาษเป็นกระดาษสังเคราะห์ด้วยนะครับผม
อ่ะ
จริงมากยอดเท่าไหร่เองได้
ใช่
เฮ้ย คุณจะเจ๋งเกินไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้รับมอบนะครับผม
ถ่ายรูปรับมอบฮะ
เหมือนล็อกเลยเนาะเออเหมือนล็อกเลยอ่ะ
จะอยากจับต่อ โอ้ยท่าเนาะ นี่อ่ะอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ
อะไรเขียนว่า
อะไร
มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวอยู่ไหน
สีเขียวเนี่ยของของมอสของมอส
อันเนี้ย
ของมอส
ของของแนน อันเนี้ยของแนน
ของมอส
มะพร้าว
ของมอส
ของแนนอันนี้อันนี้ของมอส
แล้วนะจ๊ะ
เขาเป็นคนซื้อเขาจำได้
เฮ้ยเถียงอีก
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแกะมาพอรู้ จริงๆ เอาไปจีแมมมอสอ่ะ
อันนี้ของหนูหรือของมอส
ของแนน
อ๋อเหรอ
แลดูงง
แล้วเชิญคุณมอสนะฮะมาจับคนต่อไปเลยฮะทุกคน มา รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกปักครู
จับ
ใบแดงนะ
เอ้า
นัดแล้วนะ
อ่าใบแดงทหารบกพันหนึ่งห้าผมโอ้โหที่นี่ด้วยฮะ
ทบหนึ่ง
ตบอลมะขามฮะมะขามอ่ามะขามใครเอามอบฝั่งนี้มามอบฝั่งนี้
อย่าไปบอกทำไมครับต้องแกะก่อน
โคตรดีบอกเลย
เดี๋ยวเราแกะฮะเดี๋ยวเราขออุ้มไปก่อนเราไปแกะทีเดียวนะ
เครื่อง ต้มใบกระท่อม
ไม่ใช่
ห้ามเล็งดิล้วงเลย
ดีนะถ้าได้ของแฟนเจ้าของทำไง
ต้องจับใหม่
จะจับใหม่ฮะจับใหม่
มาอะไร
น้อย
น้อย
ไอ้น้อยอ่ะ
ไอ้ไอ้น้อย
น้อยไหน
น้อย
น้อยน่ะนี่
ตั้ม
ใครอ่ะ
พี่ตั้มฮะ
เขาถือให้
คืออะไรอ่ะเราค่อยเราค่อยแกะทีเดียวฮะ
ได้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 
เฮ้ยขาดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอามาฮะ
กล้องนี้ด้วย
เออ
พี่ตั้มจับได้ของพี่อัน
พี่ตั้มจะเป็นคนจับฮะต่อไป
ไม่ของพี่อันไม่ของพี่อันก็ของ
อ่ะ
ถ้าจับได้ของหนูเปลี่ยนนะ
โอ้
ไม่มี
เอ้าทำไมไม่เขียนกันไว้
อะไร
อ๋อกลับด้าน
โอ้ยเนาะ
มะเดือ
ตัวอะไรอ่ะ
จับแต่
เพลงมันได้นะ
หนักว่ะ
หนักเหรอ เวอร์ป่ะ
โบเป็นโบ handmade
อันนี้โบอะไรก่อน
เขาเรียกว่าบุรี
อ่ะ
บุรีโบมันรีบทำ
โบรีบโบรีบ
เออชีส
โอเค
ครับผม
เฮ้ยบอกเลยอันนี้พี่ตั้มชอบ พี่มอสก็ชอบแต่พี่มอสเสียใจแล้วไม่ได้แล้วอ่ะจับฮะ
เอาพิธีกรเหรอเนี่ยพิธีกรบอกตัวเอง
บักคอ
เฮ้ยมันทำบอมแต่บอมเฮ้ยไม่ใช่ของปุ้มป่ะ
บักคอใคร
ได้บักคอฮะบักคอ
บักคออ่ะมอบมอบมอบ
อะไรอ่ะ
พี่ปุ้มมาจับฮะอ่ะพี่ปุ้มฮะ
ไป
ตะขบฮะตะขบ
ตะขบ
ตะขบฮะ
จานบอม
คอมจานบอม
ก็ถ่ายจานบอมมา
ผมดีใจกับคุณด้วยของดีมอบมอบมอบของดี
กาแฟปะวะ
ฮะเดี๋ยวต่อไปจานบอมจับฮะตอนนี้เหลือไม่กี่รางวัลแล้ว
ถ้าบอลได้ของหนูมันจะเป็น
ไปดูชิบหายแล้วอะไรของเพื่อนนะ
มาสั่งฮะมาสั่ง
จะเอาไปทำอะไรก่อน
ของดีอีกแล้ว
ขอให้สั่งเอาไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทุกช่องตัดออกฮะ
ตัดออกนะฮะตรงนี้ตัดออก
นั้นของข้าเหลือสองอันก็ไม่ต้องจับ
อุ้ยจิบหายหนักเลย
ใครจับมี
บอมได้แล้ว
ใครจับ
บอสก็ได้แล้ว เหลือข้ากับวันใหม่ แล้วเนี่ยของข้า
อ๋ออันนี้นะครับ
บอก
มอบกันแล้วนะฮะ
ได้ไงวะ
และช่วงโอกาสหน้าจอตรงนี้ไป
อันนี้อะไรอ่ะมังคุดมังคุด
บอสเตรียมแกะแล้วอ่ะ
วันใหม่
เราสิบเราสิบแกะทีละคนนะ
โอเคมา
ค่ะ
มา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 
ฮะ
มาเลยปะ
เดี๋ยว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 อันนี้ก่อน
แกะโชว์กันเลย
อันนี้
เดี๋ยวขอแกะนี่ก่อนได้ปะขอแกะนี่ก่อนได้ปะขอแกะนี่ก่อนได้ปะ
ขอแกะอันนี้ก่อนได้ปะอันนี้ต้องแกะดีๆนะคะ
เบ้าแกะดีๆนะ
มันคือ
เฮ้ยเอาไปติดกล่องผมดิ
เฮ้ยเก็บไว้ชั้นปีหน้าต่อ
เฮ้ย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 คืนนี้ได้คืนนี้ได้ใช้อ่ะ กลับไปได้ใช้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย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 ลูกหน้าพี่อัน
กระจกป้าแน่เลย
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยโต๊ะไม้
เฮ้ยเป็นไม้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชอบอันนี้ชอบ
ใส่ผิดนะนะจริงๆต้องเป็นแมนยู
ถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
จริงๆต้องเป็นแมน
หนึ่งกล้องนู้นกล้องนู้น
ให้เขาหน่อยเอาเตอร์จริงๆต้องเป็น
เฮ้ยสวยขอบคุณมากครับ
หนู
นี่ไง
ทำไมเขาว่า
สาระหะสาระหะนะแต่มันใหม่ขาใหญ่ไปหน่อย ไป มาคนแรก
ใครก่อน
นี่
พี่แนน
แกะแล้ว
แนนก่อนเอาไป
ตึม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 แต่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 
อะไรจะกลัวอะไร
เฮ้ยไม่ต้องกลัว
ให้ดูหัวดูท้ายก่อน
เฮ้ยได้มันไม่มีชีวิตเฮ้ย
ขอฝาคืนด้วย
กล่องขังไก่
อ้าวกล่องคุณพันธนิต
กล่องซุ่ม
ซีนไว้ก่อนซีนไว้อยู่
อ๋อเราซีนคอยแล้วกันนะแป๊บนึง
เพราะเดี๋ยวมันดิ้นแล้วฝาเปิดไงตอนนี้
อะไรอะ
อะไร
เป็นของใช้นะฮะ
ของใช้อ่ะดูหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ปลากระป๋อง
วิ่งหนีทำไมแล้ว
มันมัน
ไม่มีอะไร
มันมีของอะไรอยู่ข้างล่างด้วย
เออ
อ่านี่กลัวห้องเหม็น
เออห้องเหม็นเพื่อตอน
ปวดท้อง
อ่า
เขาเรียกว่า ปัจจัยสี่
อ่า
ของยังไม่รู้เลย
ต้องใช้ให้เห็นด้วยนะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่กันโต
ต้องใช้ให้เห็นด้วยนะ
ตุ๊กตายัง
เสื้อกันหนาว
เออเสื้อกันหนาวเปล่า
ผ้าขนหนูเปล่า
แฮม
เออ แทนผ้าขาวม้าม่วงอ่ะแทนผ้าขาวม้าม่วง
ใส่คู่เราใส่คู่นะ
ครับ
จะได้เช็ดไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
รู้สึกยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยล้อรถล้อรถ
โอ้ยอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ตั้งใจแค่เอามือจกใช่ไหม
จกใช่ไหมเอามือจกใช่ไหม
อ่ะพี่มอสเอามือจกนะครับ
เอามือจกลงไป
จกไป
จกไว้
ลงไปก่อน
กะละมัง
หม้อ
มันเกี่ยวกับเพลงหนังเรื่องสี่คิงฮะปังปังปังกะละมังสักผ้า
เครื่องซักผ้า
นี่ มีแปรงให้พร้อมเฮ้ยเมื่อกี้เขาได้ปรับผ้านุ่มจากสดขยับไปแล้วนะ
คือซักผ้า
อันนี้คือไฟดับไม่ต้องกลัวนะ
เฮ้ยจริงใช้แบตใช้แบต
มีอะไรอีกคะมีอะไรอีกไหม
ใช้พลังงานคนนี่แหละ
เช็คดูมีอีกไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผงซักฟอก
อ่างน้ำ
คือเราเราทำอนุเสร็จเหนื่อยๆเราก็มันแค่อ่างนี่ ผ่อนคลายเฮ้ยเดี๋ยวพวกคุณมีความคิดกันดีมากเลยนะ
แจ๋ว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 อ่าเนี่ยอาจารย์แม็กให้สระน้ำผมหนึ่งอันนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูเฟซพี่มอสจะถ่ายรูปลงกระถางอันนี้อยู่หน้าบ้านนะฮะ
ก็ดีของจริงไหมเนี่ยพี่ตั้ม
ได้กระทะ
ไม่มีในกล่องเปล่า
โอ้ยโอ้ได้จริงนะ
แกะกล่องเลยฮะทุกคน
โอ้ยังดี
ดีนะ
นี่นี่เดี๋ยวตั้งเลยเดี๋ยวตั้งเลยเนี่ยน่าจะเปิดแต่แรกมันจะได้กินกันเลย
ใช่เพราะอยากได้ไอ้นี่พอดีเลย
แกะสักทีเถอะแกะสักทีเถอะ
เอออ๋ออันนี้เจ้าของเจ้าของเขาลุ้นอยู่ว่า
เราลุ้นอยู่เราลุ้นอยู่
เจ้าของก็ไม่รู้ว่าอะไร
นี่ไหน
นี่ของใครของบอมเหรอ
แกนบอม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่รู้ว่า
ชื่อบิกินี่เหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เป็นไฟ
ไฟเหรอ
เขาโรแมนติกนะเขาโรแมนติกนะ
ไอ้หยังกะกูดูแล้วภาพกูที่นอนใช่เลย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 กูจะไปปูที่ไหน
ถึงว่าเดี๋ยวจะให้เต้ยใช้ จะใส่ยังไงอะ
วันใหม่ต้องใส่แล้วคืนเดียววันใหม่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอเนาะคืนนี้นะ
ดูสายตาดูสายตา
ไม่ได้นี่ได้ได้เมียชอบเนี่ย
โอ้ผัวเมียคู่นี้หลอก
เขาชอบก๊อกสองนะแต่ขอนะไอตัวนี้เอาไปคืนก็ได้เนี่ย
อันนี้แถม
นี่ไอ้บาทกูมีที่เก็บแล้วที่นอนที่
อันนี้ให้จานบอมนอน
เออทำไมบอมไม่ได้นี่
ครับที่นอนนะครับที่นอน
จานบอม ทีมงานเจ็บหลัง
เฮ้ยยังไม่ได้แกะของเต้ยเลยอ่ะ
อันนั้นตั้มไปแกะคนเดียวก่อน
เออ
ไป
อันนี้มันเป็นการเกมเกมสนุกสนุก
อ๋อ
อะไรไหม
ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ของผมนะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
เออของดีอยู่ดีอยู่
เล่นเลยเดี๋ยวแกะเล่นกันเลย
อ่าโอเคมา
แจ๋ว
ของวันใหม่อ่ะตัวเธอ นาฬิกาแน่เลย
เฮ้ยคุณจะไปรู้
แกะเลยเหรอ
หม้อหุงข้าว
หนูซื้อข้างบ้านเขากิน
เฮ้ยเอาไปให้ป้าหุงไง
อันนี้อะไรก่อน
นาฬิกา
อันนี้เอาไปแขวนในห้อง
บ้านแบบเขาเรียกว่าล้อมๆหน่อยเฮ้ยอันนี้มันหลุดจากตรงไหนเนี่ย
กระจกเหรอ
เออ
เฮ้ย
ฝากป้าหุงได้ไหมฝากป้าข้างบ้านหุง
นี่จะบอกคนหุงอยู่นี่คนหุง
บอมลูกปากอยู่เลยอ่ะ ผมมีหม้อข้าวแล้ว
ได้ที่แขวนกระจกค่ะเอาไปแขวนตรงไอ้เนี่ยตรงที่มาเฟียนอนได้แบบว่าไปแขวนจัดสวนไงจัดสวนได้เออก
ระจกเหรอครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะผม
ใช่
บรรยากาศเป็นบรรยากาศเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นนะครับผม
อันนี้เราก็มาย้อนหลังกัน
ย้อนหลังเหมือนเป็นเหมือนเป็น
Happy New Year
ย้อนหลังกันนะครับผมก็คือเพิ่งได้รวมตัวกันนะครับผม
ใช่แล้วจับได้ของใคร
ของเต้ย
อันจับได้ของวันใหม่อ้าวคู่กันเลยอะไรเนี่ย
ผมก็เดี๋ยว
รอดูคลิปว่าใครจับได้ของใครกันบ้างนะคะเพื่อนๆส่วนของเราก็จะเป็นอันก็จะเป็นวันใหม่จับได้ของอันเขาเหลือสองคนสุดท้ายส่วนตั้มก็จะเป็นแม็ก
เฮ้ย
แม็กจับได้ของตัว
อ๋อ ใช่
อ่า แม็กก็จับได้ของตั้มนะคะ
อ่า หมดคลิปเลยนะครับผม
เออ แล้วก็ฝากคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับผม